สำหรับคนที่เบื่อทานผักสด วันนี้ครัวบอนหนิงจะมาแชร์วิธีทำผักอบปรุงรสน้อยๆ แต่อร่อยมากๆค่ะ ขั้นตอนแรกเอาผักต่างๆมาหั่นเป็นชิ้นไม่ต้องเล็กมากประมาณนี้นะคะ แล้วปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย น้ำมันมะกอก ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพื่อให้ผักคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงให้ได้ทั่วๆ หนิงจะใช้ถุงพลาสติกทำถุงป่องๆ แล้วเขย่าแบบนี้ ง่ายกว่าการใช้ช้อนคลุกเยอะเลยค่ะ จากนั้นจะทำขั้นตอนเดิมกับผักอีกหนึ่งชุด วันนี้เราจะใช้ผักทั้งหมด สี่ ชนิด เลยต้องแยกเป็น สอง ถาด เพราะปริมาณค่อนข้างมากค่ะ ส่วนประกอบทั้งหมดที่ใช้ในเมนูนี้หนิงใส่ใน description ด้านล่างนี้แล้วนะคะ ลองดูได้เลยค่ะ เมื่อเตรียมผักทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ก็พยายามเกลี่ยไม่ให้ผักซ้อนกัน จะได้ความร้อนทั่วถึงนะคะ จากนั้นก็โรยใบไทม์บนถาดของฟักทองและแครอทให้ทั่วๆนะคะ ขั้นตอนเตรียมผักเรียบร้อยแล้ว เราเอาไปอบกันค่ะ อุณหภูมิที่ สองร้อย องศาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที เวลาอาจจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับเครื่อง แนะนำให้ลองสังเกต ถ้าผักเริ่มออกสีน้ำตาลก็แสดงว่าได้แล้ว หน้าตาของผักที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ก่อนทานเพิ่มความหอมด้วยน้ำมันมะกอกอีกนิดนึง เมนูนี้ทานเปล่าๆได้เลย หรือจะเคียงกับสเต็กเนื้ออบก็ได้ ลองทำกันดูนะคะ